บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ 50 ปีสมาคมวอลเลย์บอลไทยกับการพัฒนาศักยภาพสู่สากล สมาคมวอลเลย์บอลก่อตั้งขึ้นในเมืองไทยเมื่อปี 2502 และนับตั้งแต่ปี 2528 เป็นต้นมาก็ได้เริ่มจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน
คือมาตรฐานในการบริหารงานวอลเลย์บอลสมัครเล่นของประเทศไทยเนี่ยเราอยู่สูงมาก เราได้รับการยอมรับจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เรามีการอบรมผู้ตัดสิน เรามีการอบรมการบริหารทีม แล้วก็นานาชาติเนี่ยมอบให้เราเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการอบรมในการแข่งขันเนี่ยบ่อยครั้งมาก
ตลอดระยะเวลากว่า 50 ปี ที่สมาคมวอลเลย์บอลไทยได้มีแนวทางการพัฒนาศักยภาพของสมาคม และตัวนักกีฬาให้มีความก้าวหน้ามาโดยตลอด จนทำให้วันนี้นักกีฬาวอลเลย์บอลไทยทั้งทีมชายและทีมหญิง สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จจนติดระดับโลก
การพัฒนาบุคลากรของเราเรามีการจัดฝึกอบรมผู้ฝึกสอนทำให้ผู้ฝึกสอนของเราเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้น สามารถที่จะสร้างผลิตนักกีฬาที่มีความสามารถมากขึ้น
แล้วก็มีการออกไปเล่นต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ได้พัฒนาฝีมือของตัวเองทำให้มันรวมทีมกันแล้วทีมก็พัฒนาขึ้นไปอีก
สูงสุดในช่วงนี้ก็คือพยายามที่จะไปโอลิมปิกให้ได้ เราอยากเห็นธงชาติไทยของเราเนี่ยเข้าไปแข่งขันในโอลิมปิก
ไทยเบฟขอบันทึก 50 ปีสมาคมวอลเลย์บอลไทยกับการพัฒนาศักยภาพสู่สากล เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจ สู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน